Audio
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับเรามาชมข่าวดีกันก่อนนะครับท่านผู้ชม Official นะครับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า อย่างเป็นทางการแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะหลังจากที่ผลการแข่งขันเชลซีเอาชนะสเปอร์ได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ที่เพิ่งจบลงไปนั้น ทำให้แม้ว่าไก่เดือทองจะมีเกมในมืออีกสี่นัดและแม้ว่าจะเอาชนะทั้งสี่เกมที่เหลืออยู่ ก็จะเก็บแต้มได้เพียงแค่สิบสองแต้มนะครับและรวมที่มีอยู่ณตอนนี้ก็จะเก็บได้ รวมทั้งหมดเป็นเจ็ดสิบสองแต้มและหงแดงที่มีแต้มอยู่ณตอนนี้คือเจ็ดสิบห้าแต้มในเวลานี้ และหลายคนอาจจะลุ้นสี่แชมป์ได้หนึ่งแชมป์แต่ตอนนี้ต้องลุ้นไปเล่นแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่อาจจะลืมไปนะครับว่าเป้าหมายในฤดูกาลนี้ก็คือการกลับไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่นะฮะและได้ไปเล่นในศึก ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งและตอนนี้เป้าหมายก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับลิเวอร์พูลของเราส่วนที่มันพิเศษมากในฤดูกาลที่ผ่านมา กับโอกาสการลุ้นสี่แชมป์ส่วนตัวมองว่ามันคือโบนัสนะครับเพราะลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ ยังมีอะไรที่ต้องแก้ไขและต้องปรับปรุงและเพิ่มเติมอีกพอสมควรนะครับ บทสรุปเราได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเป็นทางการแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่สรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้านี้กันเลยนะฮะ สื่อโปรตุเกสยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังติดต่อขอซื้อตัวอุสมานดิโอมองเดเรียบร้อยแล้วและสปอร์ติ้งลิสบอนก็พร้อมขายในราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์ เดี๋ยวนี้ต้องลุ้นนะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรากำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังใช้ความพยายามอย่างมากนะครับในการคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายแรกเข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดหลังจากที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลมีลิสต์นักเตะที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ในมือพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับอาจจะได้ตัวเลือกนักเตะที่พวกเขาต้องการคว้าตัวเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือในรายของอุสมานดิออมองเดกองหลังตัวเก่งจากสปอร์ติ้งลิสบอน และก็มีข่าวลือออกมาว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลกำลังได้ติดต่อไปยังทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย โดยมีรายงานว่าในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โจเอลมาติปจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเป็นที่แน่นอนแล้วเพราะหมดสัญญาในขณะที่ด้านด้านของนัทฟิลิป ก็อยู่ในข่ายที่จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันอีกคนโดยในรายของโจโกเมสนั้นมีข่าวว่าต้องการย้ายกลับบ้านที่ลอนดอนและกำลังมองหาสโมสรในกรุงลอนดอนอยู่ในเวลานี้และในรายสุดท้ายก็คือกัปตันทีมเวอร์กิล ฟานไดค์ที่กำลังตกเป็นข่าวว่าทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนั้นอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากซึ่งทั้งหมดนี้ก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าแผงหลังของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านั้นยังคงมีความไม่ชัดเจนเป็นอย่างมากและมีเพียงแค่อิบราฮิมาโกนาเต้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวหลักของทีมในฤดูกาลหน้า โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากเรดคอร์ดสื่อชื่อดังในประเทศโปรตุเกสนั้นก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการติดต่อสอบถามความเป็นไปได้ในดีลการย้ายทีมของอุสมานดิออมองเดโดยตรงไปที่ทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางด้านลิเวอร์พูลนั้นนะครับได้ยกให้ดีลการย้ายทีมของกองหลังชาวไอวอรี่โคสต์ในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้คือการย้ายทีมตัวเลือกแรกที่จะต้องคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นอกเหนือจากกอนซาโล อิกนาซิโอที่เป็นคู่หูในแนวรับร่วมกับอุสมานดิออมงเดก็ถือเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมด้วยอีกคน โดยสื่อรายนี้ยังรายงานต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นแสดงความชัดเจนแล้วว่าต้องการเซ็นเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเป็นอย่างมากเพื่อเข้ามาแทนที่ของเวอร์กิล ฟานไดค์ที่กำลังจะถูกลดบทบาทลงในอนาคตอันใกล้นี้และณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นก็พร้อมแล้วละครับที่จะขายอุสมานดิออมงเดออกจากทีมให้กับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยถ้าหากลิเวอร์พูลยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนเจ็ดสิบล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะครับท่านผู้ชมว่าลิเวอร์พูลของเราพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวจำนวนเจ็ดสิบล้านปอนด์เพื่อให้ได้อุสมานดิออมงเดเข้าสู่ทีมหรือไม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เราต้องเสริมนะครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะสถานการณ์แนวรับของลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าจะต้องมีการหาทายาทเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับก็เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าได้มาเนี่ยก็จะมายืนจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับแล้วก็จะมีตัวเสริมอย่างเช่นจาเรลคอนซ่าด้วยนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะฟาบริโซ โรมาโนยืนยันว่าอาร์เน่ สล็อตอยากได้ตัวเทิร์นส์คูปไมเนอร์มาร่วมทัพแต่การเจรจายังไม่เริ่มต้น กูสไมเนอร์นะครับกองกลางตัวเก่งของอตาลันตากลายเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลโดยลิเวอร์พูลจ้องคว้าตัวเทิร์นส์คูปไมเนอร์กองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์จากอตาลันตา โดยดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้นะครับใฝ่ฝันเสมอมาว่าจะได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและ จะได้มีโอกาสมาร่วมงานกับอาร์เน่ สล็อตอดีตเจ้านายใหญ่ของเขาที่ลิเวอร์พูลอาจดูมีเสน่ห์ความดึงดูดมากกว่าการย้ายไปสู่ยูเวนตุส โดยล่าสุดฟาบริโซ โรมาโน สายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังชาวอิตาลีก็ได้ออกมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเหนือเต้นเมื่อมีรายงานข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังแสดงความสนใจที่จริงจังและกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของเทิร์นสคูปไมเนอร์สตาร์กองกลางจากสโมสรอัตแลนตาอย่างใกล้ชิดและมีความสูงที่ลิเวอร์พูลจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวยอดกองกลางรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้พูดเรื่องนี้ในรายการ Daily Betfair ล่าสุดโดยเขากล่าวว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของเทิร์นสคูปไมเนอร์อย่างจริงจังผมสามารถยืนยันได้ว่าเทิร์นสคูปไมเนอร์เป็นผู้เล่นที่ทางอาร์เน่สล็อตนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากและถูกมองว่าเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่มีโอกาสย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้และจากที่นักเตะรายนี้โชว์ฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมออกมาให้ทุกคนได้ตื่นตะลึงด้วยการเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อไม่นานมานี้ แน่นอนว่าผมสามารถยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจในตัวของเทิร์นสคูปไมเนอร์นั้นเป็นเรื่องจริงแต่ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ติดต่อโดยตรงหรือเข้าไปเจรจากับตัวแทนของนักเตะรายนี้แต่อย่างใดไม่มีการเจรจาใดๆที่เป็นรูปธรรมและณตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์เข้าสู่ทีมหรือไม่นั่นก็เพราะว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องทำการแต่งตั้งอาร์เน่สล็อตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่อย่างเป็นทางการเสียก่อนหลังจากที่ถึงณตอนนั้นแล้วจะสามารถพูดได้ว่าลิเวอร์พูลจะแสดงความจริงจังในการคว้าตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์เข้าสู่ทีมหรือไม่ดังนั้นกระบวนการทุกอย่างจะมีความชัดเจนหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามการที่อาร์เน่สล็อตนั้นชื่นชอบฝีเท้าของเทิร์นสคูปไมเนอร์เป็นอย่างมากนั้นก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนั่นก็เพราะว่าการที่เทิร์นสคูปไมเนอร์เป็นนักเตะชาวฮอลแลนด์ชาติเดียวกันกับอาร์เน่สล็อตนั่นทำให้การตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากและก็เชื่อได้ว่าอาร์เน่สล็อตจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้ได้ตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์เข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนดังนั้นดีลนี้น่าจะเป็นอีกดีลที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยล่ะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ตำนานลิเวอร์พูลเชื่อว่าเวอร์กิล ฟานไดค์กำลังมองหาโอกาสย้ายออกจากลิเวอร์พูลและเป้าหมายใหม่ของเขาน่าจะเป็นเรอัลมาดริด แรมซูเนสนะครับอดีตตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดโดยเชื่อว่านักเตะระดับท็อปภายในทีมลิเวอร์พูลอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์นั้นอาจจะมองไม่เห็นอนาคตของเขาในทีมของอาร์เน่สล็อตว่าจะสามารถพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ในทันทีหรือไม่และมีความเป็นไปได้ที่กำลังจะมองหาโอกาสในการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยตัวของเขานั้นมองว่าสโมสรเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกลาลีกาสเปนนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของเวอร์กิล ฟานไดค์ ได้เล็งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเชื่อว่าการอำลาทีมของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นั้นนะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในทีมลิเวอร์พูลและมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีผู้เล่นหลายรายย้ายตามเจอร์เก้นคล็อปออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ และณตอนนี้อนาคตของเวอร์กิล ฟานไดค์ก็กำลังถูกตั้งคำถามนะครับว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ตัวของคนนั้นจะทิ้งปลอกแขนกัปตันทีมลิเวอร์พูลและอำลาทีมแอนฟิลด์ไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางด้านของกรามซูเนสก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับผ่านทางรายการ Three Up Front Podcast ของวิลเลียมฮิลโดยเขากล่าวว่าณตอนนี้ตัวของเขานั้นรู้สึกเป็นกังวลอย่างยิ่งว่าเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังระดับโลกในวัย สามสิบสอง ปีของลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะถูกล่อลวงให้ย้ายออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ และตามความคิดเห็นของผมนั้นก็เชื่อได้ว่าสโมสรอย่างเรอัลมาดริดนั้นมีโอกาสที่จะเข้ามาคว้าตัวประกันหลังเหล็กรายนี้ไปร่วมทัพหลังจากที่ตัวของนั้นมองว่าเวอร์กิล ฟานไดค์น่าจะไม่มีความสุขกับสถานการณ์เปลี่ยนแปลงของลิเวอร์พูลในเวลานี้รวมไปถึงยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเขาดังนั้นฟานไดค์อาจจะกำลังมองหาอนาคตของเขากับสโมสรอื่นที่สามารถมอบสัญญาระยะยาวให้กับตัวของเขาได้ ใช่เราทุกคนต่างรู้ดีว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของฟานไดค์กำลังจะหมดลงเขากำลังจะมีอายุ สามสิบสาม ปีในเดือนมกราคมและถ้าเอเย่นต์ของเขาโทรหาผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของเรอัลมาดริดผมเชื่อว่าพวกเขาจะรับฟานไดค์เข้าสู่ทีมในทันทีตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าลิเวอร์พูลได้วางแผนอะไรไว้บ้างเกี่ยวกับอนาคตของเวอร์กิล ฟานไดค์ไม่มีใครรู้ว่าเวอร์กิล ฟานไดค์จะได้รับสัญญาระยะยาวหรือไม่แต่สิ่งที่ผมแน่ใจที่สุดก็คือตอนนี้ฟานไดค์กำลังอึดอัดกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของลิเวอร์พูลเพราะถ้าผมเป็นเขาผมก็คงเลือกที่จะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรที่สามารถมอบสัญญาระยะยาวให้กับตัวเขาได้แล้วเรอัลมาดริดน่าจะเป็นสโมสรที่ตอบโจทย์ถึงความทะเยอทะยานของเวอร์กิล ฟานไดค์ได้ดีที่สุดนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับพร้อมบูสเปอร์ลิเวอร์พูลได้คอนเนอร์บลัสลีย์คืนสนามข่าวดีลงซ้อมได้แล้ว ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับได้รับข่าวดีเมื่อคอนเนอร์บลัสลีย์แบ็คขวาจอมบุกกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับหลังจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าจนพลาดการลงสนามไปสี่เกมบลัสลีย์บาดเจ็บช่วงต้นเกมครึ่งหลังในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่แพ้คริสตัลพาเลซคาหลัง หนึ่งศูนย์ ช่วงกลางเดือนเมษายนโดยถูกถอดออกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่หายบาดเจ็บพอดีลงเล่นแทนนะครับจากปัญหาที่มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าทำให้ดาวเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในวัย ยี่สิบ ปีพลาดการลงสนามรวมไปแล้วถึง สี่ นัดในทุกรายการกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมเขากลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลได้แล้วก่อนที่หงส์แดงจะเปิดบ้านปะทะกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้นะครับต่อกรณีดังกล่าวนะครับคาดการณ์ว่าจะมีความชัดเจนว่าแบดรีนะครับพร้อมลงเล่นเกมดวลกับไก่เดือทองหรือไม่ จากการแถลงข่าวก่อนเกมแมตช์ของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมเยอรมันในวันศุกร์นี้นะฮะ สำหรับซีซั่นนี้บาร์ลีย์เด็กปั้นของหงแดงผงาดขึ้นมาเป็นสมาชิกภายในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวแล้วได้ลงเล่นไปถึง ยี่สิบสอง เกมในทุกรายการโดยเขายิงได้หนึ่งประตูและอีกหกแอสซิสต์เลยทีเดียวนะฮะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการชุดเหย้าใหม่สไตล์ย้อนยุค ชุดใหม่หงแดง สวยไหมครับแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับลิเวอร์พูลของเราก็ได้เปิดตัวเสื้อเหย้าซีซั่นหน้าสไตล์ย้อนยุคฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กลับมาทำใหม่นะครับขณะที่โมซาลาห์ก็ยังมารับบทบาทในแบบท่ามกลางข่าวอนาคตที่ไม่แน่นอนกับหงแดง ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับได้เปิดตัวชุดเหย้าที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สอง พฤษภาคมโดยได้รับแรงบันดาลใจจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งได้แชมป์ยูโรเปียนคัพสมัยที่ สี่ ที่กรุงโรมประเทศอิตาลีและเป็นทีมแรกของอังกฤษที่คว้าทริปเปิลแชมป์ ชุดเหย้าของหงแดงใหม่นี้นะฮะในฤดูกาลหน้ายังคงออกแบบโดยไนกี้แบรนด์กีฬาดังระดับโลกและมี Standard Chartered เป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อโดยมีแข้งดังอย่างโมซาลาห์ เวอร์กิล ฟานไดค์ โดมินิก โซบอสไลดาวินเรียส อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ และเทนส์ อเล็กซานเดอร์โน รับบทนายแบบนะครับ เสื้อใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับยังคงใช้พื้นสีแดงและมีลายแถบสีเหลืองเล็กๆขณะที่โลโก้สโมสรเป็นสีเหลืองทองส่วนคอเสื้อใช้แถบสีขาวแดงเหมือนกับฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยที่ด้านหลังปักตัวเลข เก้าสิบเจ็ด ส่วนเสื้อโกใช้สีดำนะฮะขณะที่เวอร์กิล ฟานไดค์กัปตันทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเผยถึงจุดเหย้าใหม่นี้ว่าผมเป็นแฟนบอลตัวยงของชุดแข่งใหม่สำหรับฤดูกาลหน้าและชอบที่เรานำบรรยากาศย้อนยุคกลับมาเราเป็นสโมสรที่สร้างขึ้นจากประวัติศาสตร์และทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาผมมั่นใจว่าแฟนบอลของเราจะประทับใจกับการยกย่องตำนานของสโมสรเหล่านี้ ลิเวอร์พูลครับจะเริ่มเปิดจองเสื้อแข่งขันใหม่ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคมนี้โดยในราคาเกรดที่ดีที่สุดอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะฮะก็อยู่ที่ประมาณเงินไทย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ย้อนยุคกำลังมาแรงนะครับก็ถือว่าสวยนะฮะย้อนยุคไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับท่านผู้ชมโอ้โห สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เราปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะครับดราม่าอีกแล้วนะฮะส่งท้ายกันด้วยข่าวดราม่า เห็นแก่ตัวที่สุดตำนานลิเวอร์พูลซัดโมซาลาห์พร้อมเชื่อย้ายทีมแน่ เห็นแก่ตัว กรามซูเนสนะครับตำนานทีมลิเวอร์พูลออกโรงเฉ่งโมซาลาห์ว่าเป็นนักเตะที่เห็นแก่ตัวที่สุดและมีปัญหาบาดหมางกับเจอร์เก้นคล็อปเพราะมั่นใจดาวยิงทีมชาติอียิปต์จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ อนาคตการค้าแข้งของซาลาห์ได้รับความสนใจหนักขึ้นหลังจากเจ้าตัวมีปัญหากระทบกระทั่งกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมเยอรมันในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่หงส์แดงออกไปเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองสอง โดยมังโมถูกเปลี่ยนลงไปเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายและมีปากเสียงกับเจอร์เก้นคล็อป หลังประกาศข่าวช็อกไปตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นอันแน่นอนแล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปจะโบกมือลาสังเวียนแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้ขณะที่ซาลาห์ก็ตกเป็นข่าวพร้อมรับใช้สโมสรต่อและอาจได้รับการเสนอสัญญาใหม่แม้กระแสข่าวดังกล่าวจะยังไม่ได้รับการยืนยันจากทั้งหงส์แดงและตัวนักเตะเองนะฮะ แต่ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาแกรมซูเนสซึ่งเคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลและเคยรับบทเป็นกุนซือสโมสรหงส์แดงก็ได้ออกโรงประณาม ต่อว่าบังโมว่าเป็นนักเตะที่เห็นแก่ตัวที่สุดแถมเชื่อว่าบังโมจะอำลาลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่าโมซาลาห์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเขายอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลแต่หากเขาย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบียเขาจะเป็นสตาร์ที่ใหญ่ของที่นั่นซูอี้เอ่ยถึงดาวยิงในวัย สามสิบเอ็ด ปีไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาโกรธที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับเวสต์แฮมเมื่อสัปดาห์ก่อนผมคิดว่าเขาไม่พอใจที่เจอร์เก้นคล็อปส่งเขาลงเล่นแค่สิบนาที อดีตกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ในวัย เจ็ดสิบ ปีเสริมว่าซาลาห์เป็นนักเตะที่เห็นแก่ตัวที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเขาไม่แฮปปี้ที่เจอร์เก้นคล็อปถอดเขาออกหากคุณเปลี่ยนเขาออกตอนที่นักเตะยิงได้สองลูกพวกเขาก็ต้องการอยู่ต่อเพื่อยิงประตูที่สามตอนที่ซาดิโอมาเน่อยู่ที่นั่นพวกเขาผิดใจกันหลายหนซาลาห์เป็นนักเตะระดับเวิลด์คลาสที่ลิเวอร์พูลประตูของเขาเปลี่ยนเกมและประตูของเขามีอิทธิพลต่อลิเวอร์พูลนับแต่แต่ที่เขาอยู่กับสโมสร ทั้งนี้หลังมีปัญหาผิดใจกับเจ้านายทำให้เป็นที่จับตามองว่าเจอร์เก้นคล็อปจะส่งซาลาห์ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือไม่หรือจะใส่เขาเป็นตัวสำรองอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ต้อนรับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ต้องลุ้นกันนะครับแต่ภาพการซ้อมล่าสุดนะครับซาลาห์ซ้อมอย่างมีความสุขนะครับมีรอยยิ้มและเจอร์เก้นคล็อปก็คุมทีมซ้อมอย่างมีความสุขด้วยมีภาพหรือคลิปวิดีโอนะครับจากสื่อเนี่ย เจอร์เก้นคล็อปเดาะบอลอย่างมีความสุขยิ้มแย้มหัวเราะนะครับส่วนซาลาห์ก็เล่นลิงชิงบอลแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับก็มีโอกาสที่ทั้งสองคนน่าจะสานสัมพันธ์กันแล้วนะครับปรับความเข้าใจกันนะครับเพราะเป็น นักเตะระดับโลกนะครับมีความเป็นมืออาชีพนะครับส่วนเจอร์เก้นคล็อปแน่นอนอยู่แล้วเขารักซาร่านะครับไม่งั้นก็คงขายทิ้งไปแล้วล่ะครับซาร่าเนี่ยยังอยู่กับสโมสรนะครับ มาเน่ยังโดนขายเลยนะฮะแล้วก็เฟอร์มิโน่ก็ยังไปแล้วนะครับส่วนซาร่านั้นก็ยังอยู่กับทีมนะครับแสดงว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะรักซาร่ามากที่สุดนะครับแม้บรรดาสามแนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมก็ว่ากันไปในช่วงเช้านะครับ ก็ติดตามสถานการณ์ของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับมี ทุกวันนะครับทั้งเช้าเช้าเย็นนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้รับข่าวสาร สำหรับลิเวอร์พูลของเราเต็มอิ่มเลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ